ดูชุดแม่ด้วย
ใครมาหาอลินลูก
ใครมาหาคะ
ใครมาคะ ซานต้าไหนมาดูใกล้ๆสิลูกมาซานต้าซานต้า เอ๊ะแล้วซานต้าเขาทำอะไรได้นะ
ลินดูนะคะจะตกใจนะ
เอ๊ะเขาทำอะไรได้นะอลินอยากดูไหมลูก
เดี๋ยวซานต้าเขา
อลินอยากดูไหมคะ
ไต่ลงมาหาอลิน
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
โอ้โห น่ารักไหมคะ
<laughs>
อันแน่อันแน่ ไต่ลงมาอันนี้ลงมาไต่ลงมาบอกไต่ลงมาไต่ลงมาไต่ลงมาอันแน่ อ่ะไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
งงเลยทำได้ไงนะ
สนุกไหมคะ
เจ๊เจ๊เจ๊ดูเจ๊ดู
ชอบไหมคะ เออ
<laughs>
เออ น่ารักไหมคะ
เก่งไหม ซานต้าเก่งไหมลูก
ไม่เอาอยากจับ
เหนื่อยไหมถามซานต้าเหนื่อยไหม
อยากจับซานต้าไหม
จับไหมหนูมาใกล้ๆไหมลูก
เมื่อกี้ลืมบอกให้บอกเขาไว้ก่อนว่าเดี๋ยวมันไม่จับให้ก็ได้เลย เออซานต้า ซานต้าขึ้น เออเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ยเอาซานต้าลงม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 าหาลิง จับมือดูสิจับมือลิง
เย้ โอ้จับทันไหมจับทันไหม
อ่ะลงมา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 
<laughs>
ลงขึ้นไปขึ้นไป จับเชือกให้ซานต้าไหม นี่จับเชือกให้ซานต้าโอ้มาแล้วมาแล้วจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อันนี้ไต่ตามขึ้นมาไหม ไม่